สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็นำภาพบรรยากาศนะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ เพื่อนๆจ๋าความน่ารักของคู่จิ้น ดาวรุ่งแห่งปีนะเพื่อนๆจ๋าคู่จิ้นที่ทุกคนก็ลุ้นนะคะ ให้เป็นคู่จริงนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไปค่ะไปชมความน่ารักของบอยศิริชัย แล้วก็แอนอรดีกันได้เลยค่ะ